สวัสดีค่ะ PAFUN นะคะ วันนี้ฝันจะมาพาวาดรูปแบบนี้ รูปใบไม้ค่ะ เป็นรูปใบไม้3แบบนะคะ 1 2 3 นะคะ 3 แบบไม่เหมือนกัน เป็นการวาดแบบที่ไม่ร่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างในการทำใบไม้แบบนี้นะคะ อันแรกค่ะก็คือกระดาษค่ะ กระดาษเนี่ยเราจะใช้เป็นกระดาษ100ปอนด์หรือว่าบางท่านอาจจะใช้เป็น200ปอนด์เลยก็ได้นะคะ มันจะช่วยซึมซับน้ำได้ดีกว่าค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือสีน้ำ สีน้ำเนี่ยเราจะใช้สีน้ำในแบบที่เป็นสีน้ำแบบเป็นถาดมาแล้วเราบีบสีใส่เอง หรือว่าเป็นสีน้ำที่เป็นสีน้ำก้อน หรือจะเป็นแบบอื่นๆก็ได้นะคะ ต่อมาก็คือแก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำและน้ำนะคะ เราจะเอาไว้ล้างพู่กันแล้วก็ไว้ผสมสีด้วยนะคะ ต่อมาคือกระดาษทิชชู่ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยกระดาษทิชชู่เนี่ยเราจะเอาไว้สำหรับเช็ดสีแล้วก็เอาน้ำส่วนเกินออกไปจากพู่กันของเรานะคะ
ชิ้นต่อไปค่ะคือพู่กันค่ะ เราสามารถมีพู่กันหลายๆเบอร์ได้ตามที่เราสะดวกนะคะ ของฝันที่ใช้ประจำเนี่ยก็คือจะใช้เบอร์3แล้วก็ในงานนี้ก็ใช้เบอร์3เหมือนกันค่ะ
อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือใช้เวลาน้อยมากสั้นมาก ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับแบบที่1นะคะ แบบแรกเราเริ่มจากการที่เราเลือกสีที่เราอยากจะได้ก่อน ตรงนี้ฝันใช้สีเขียวอ่อนผสมกับสีเขียวเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมน้ำเข้าไป เริ่มแรกค่ะ เราลากเส้นโค้งลงมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่ใบค่ะไปทีละใบ เราลากเส้นเหมือนเราทำวงเล็บอะค่ะ วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดแล้วเราถมข้างในนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สลับซ้ายขวาซ้ายขวาลงมาเรื่อยๆ ฝันใช้วิธีถ้าเกิดใบข้างล่างอะค่ะ ก็จะทำขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปจนเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้ว ส่วนแบบที่2ค่ะ เริ่มจากการผสมสีเหมือนเดิม เราเลือกสีก่อนว่าเราอยากจะใช้สีไหนนะคะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เริ่มลากเส้นค่ะ ลากเส้น อันนี้ฝันลากเส้นจากข้างล่างก่อนนะคะ เริ่มลากเส้นค่ะ แล้วก็เริ่มต่อกิ่งขึ้นไปนะคะ ของฝันเริ่มจากทางซ้ายก่อน แล้วก็ใส่ใบ ลักษณะของใบอะฝันใส่เหมือนเป็นหยดน้ำคว่ำนะคะ แล้วเราก็ถมข้างใน คือเราจะขีดกรอบก่อน แล้วเราก็ถมข้างในใบนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆต่อลายขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ซ้ายบ้างขวาบ้าง อันนี้จะทำเป็นลักษณะแบบไม่ได้ต้องสมมาตรกันสองฝั่งนะคะ ค่อยๆต่อไป ด้านบนนะคะฝันก็จะทำให้ตัว กิ่งมันเล็กลงแล้วก็ตัวใบมันเล็กลงด้วยเหมือนกับเป็นใบที่อยู่ยอดๆขนาดมันก็จะเล็กกว่าใบที่อยู่ข้างล่างนะคะ แบบสุดท้ายแบบที่3นะคะก็คือจะลากเส้นโค้งก่อนเหมือนกันกับแบบที่1นะคะ แต่ว่าใช้ลักษณะใบอะค่ะแบบของแบบที่2เอามาผสมกันแล้วฝันทำสลับเป็นซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นไปเรื่อยๆแบบแรกเราทำจากข้างบนลงมาข้างล่างใช่ไหมคะแบบนี้ลองทำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแต่จริงๆแล้วสเต็ปอะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างนะคะแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลย ลักษณะของใบที่ฝันทำก็คือยิ่งอยู่ใกล้ๆยอดอะค่ะใบก็จะเล็กลงขนาดเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะคะ
จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายสั้นกระชับได้ใจความ <laughs> กับใบไม้3แบบนะคะ ไม่ร่างนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปมาพาวาดแบบทั้งร่างด้วย ทั้งใช้สีแบบอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะหรืออยากให้แบบสอนวาดแบบไหนบอกได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ